เมื่อวานนี้แกนนำพรรคก้าวไกลบอกแล้วว่าจะไปคุยกับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรเพราะก้าวไกลมุ่งมั่นที่จะได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแต่หมออ๋องก็ต้องไม่เป็นรองประธานสภาหมออ๋องไม่ลาออกเพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำได้ก็คือต้องให้หมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล
ค่ะ อืม ครับ
จนล่าสุดได้ มีแถลงอย่างเป็นทางการของพรรคก้าวไกลแล้วนะครับก็ไล่เรียงเหตุผลจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรอกคือพรรคก้าวไกลมองว่าพรรคก้าวไกลควรจะเป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์นะครับโดยที่มีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยมารับตำแหน่งแล้วก็ได้หารือกับหมออ๋องแล้ว
ค่ะ
ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหมออ๋องเองก็ได้แสดงความประสงค์ต้องการจะทำหน้าที่รองประธานต่อไปผลักดันให้สภามีประสิทธิภาพโปร่งใส ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นพอหมออ๋องตอบมาแบบนี้พรรคก้าวไกลก็บอกแต่ที่ประชุมยังคงยืนยันถึงความสำคัญการทำหน้าที่ฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์คือตามรัฐธรรมนูญเลือกสองอย่างไม่ได้ถ้าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็ต้องไม่มีรองประธานอยู่ในพรรคการเมืองนะครับสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลจึงบอกว่าจำเป็นต้องให้หมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลจะได้เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์แล้วแถลงการข้อสุดท้ายตรงนี้ชัดมากว่าจะยังคงร่วมกันทำงานอยู่
อืม อืม
คือพรรคก้าวไกลบอกว่าที่ประชุมหวังว่าถึงแม้คุณปฏิพัฒน์จะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอีกต่อไปแต่เขาจะยังขับเคลื่อนนโยบายตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ก่อนได้รับการเลือกตั้งต้องวางตัวเป็นกลางต่อทุกพรรคการเมืองในการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและนี่คือภาพประกอบ
อืม
ที่พรรคก้าวไกลขึ้นประกอบกับแถลงการตัวนี้ว่าจะให้หมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรค
อืม
ใช้คำว่าแยกกันเดินก็แปลว่าไม่ได้ขาดออกจากกันอย่างชัดเจน
อา แยกกันเดินรวมกันตี
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอรอดูว่าหมออ๋องมีเวลาสามสิบวันในการหาพรรคใหม่จะไปจบที่พรรคเป็นธรรมอย่างที่เป็นกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้หรือไม่
ค่ะ อืม รอจับตา